สวัสดีค่ะ หมอกิฟต์นะคะ แพทย์หญิงอติพรชัยวงศ์ค่ะ หมอเป็นสูตินรีแพทย์นะคะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้แล้วก็การปฏิบัติตัวสำหรับคุณแม่ที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ โดยจะปูพื้นฐานก่อนว่าเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนี่ยมีกี่ชนิดและมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ โดยเบาหวานขณะตั้งครรภ์ที่คุณแม่ควรรู้เนี่ยแบ่งหลักๆได้เป็นสองชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือเบาหวานที่เป็นมาตั้งแต่ก่อนการตั้งครรภ์ค่ะ ภาษาแพทย์เนี่ยเราจะเรียกว่า overt ดี เอ็ม นะคะ แล้วก็ชนิดที่สองเนี่ยจะเป็นเบาหวานที่เป็นมาตั้งแต่ที่เป็นมาตอนช่วงที่มาฝากท้องนะคะ ก็คือไม่รู้มาก่อนนั่นแหละ แล้วก็มาเป็นตอนที่ท้องอ่ะจะเรียกว่า จี ดี เอ็ม นะคะ หรือ Gestational Diabetic Mellitus นะคะ โดย Overt ดี เอ็ม หรือว่าเบาหวานที่เป็นมาก็ตั้งแต่ก่อนการตั้งครรภ์เนี่ยจะมีภาวะแทรกซ้อนต่อการตั้งครรภ์มากกว่านะคะ โดยภาวะแทรกซ้อนเหล่านั้นเนี่ยได้แก่อะไรบ้าง เดี๋ยวหมอจะเปิดเลคเชอร์ให้ดูเลยค่ะคุณแม่ อันนี้เป็น short note ที่หมอได้ทำไว้ในช่วงระหว่างการเรียนนะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ ภาวะแทรกซ้อนก็จะแบ่งออกเป็นด้านคุณแม่ และภาวะภาวะแทรกซ้อนต่อทารกในครรภ์ ภาวะแทรกซ้อนต่อทารกแรกคลอด แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนในระยะยาวต่อทารกนะคะ มาดูที่ของคุณแม่ก่อนเลย คุณแม่ที่เป็น Overt ดี เอ็ม เนี่ยจะมีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องการเกิดความดันสูงนะคะ เพิ่มมากกว่าคนปกติถึง สิบสี่ เท่านะคะ มีความเสี่ยงเรื่องครรภ์เป็นพิษนะคะ หรือ preeclampsia เนี่ยมากกว่าคนปกติถึง สามจุดสี่ เท่านะคะ ความเสี่ยงต่อการผ่าตัดคลอดมากกว่าคนปกติถึง สิบเอ็ด เท่านะคะ แล้วก็ความเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดมากกว่าคนปกติถึง สี่จุดสี่ เท่านะคะ แม้ว่าจะคุมน้ำตาลได้ดีก็จะยังมีความเสี่ยงเหล่านี้นะคะ สองก็คือความเสี่ยงเรื่องเบาหวานขึ้นตา สามก็คือเบาหวานความเสี่ยงเรื่องเบาหวานลงไตนะคะ สี่ก็คือความเสี่ยงเรื่องเบาหวานที่มีผลต่อหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่เป็น Overt ดี เอ็ม นะคะ เมื่อมาฝากครรภ์ครั้งแรกนะคะ สูตินรีแพทย์ทุกคนเนี่ย ก็จะต้องส่งตัวคุณแม่ไปพบกับหมอตานะคะ เพื่อไปส่องตาดูว่า เอ๊ะ มีเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่านะคะ แล้วก็เจาะเลือดเพื่อดูค่าไตนะคะ ว่าเบาหวานลงไตทำให้ไตทำงานผิดปกติหรือยัง นอกจากนี้การเจาะเลือดเพื่อดูค่าไตเนี่ยก็จะยังเก็บตัวค่าไตนั้นเป็นพื้นฐาน เพื่อดูว่าอนะว่าในระหว่างการตั้งครรภ์ไปเนี่ยค่าไตจะแย่ลงหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะส่งตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจทุกคนนะคะ ที่เป็น Overt ดี เอ็ม เพื่อไปดูเรื่องมีภาวะหัวใจทำงานผิดปกติหรือเปล่า สำหรับเรื่อง pre-eclampsia หรือครรภ์เป็นพิษนะคะ ที่คุณแม่ overt ดี เอ็ม เนี่ยจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไป เราก็จำเป็นที่จะต้องรับประทานตัวแอสไพรินนะคะ แอสไพรินเนี่ยมันเป็นยาละลายลิ่มเลือดนะคะ แต่ว่ามันมีฤทธิ์ที่จะป้องกันการเกิดครรภ์เป็นพิษได้ด้วยนะคะ โดยโดสที่แนะนำอ่ะก็คือเป็น แปดสิบเอ็ด มิลลิกรัม และกิน สอง เม็ดก่อนนอนนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งนี่เป็นเม็ด เอ่อ ขนาดเก่านะคะ ขนาดใหม่เนี่ยก็คือควรจะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แล้วก็ต้องรับประทานก่อนนอนด้วยนะคะหมอจะเริ่มให้ตั้งแต่อายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์เป็นต้นไปเลยนะคะ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่มีต่อทารกในครรภ์นะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ภาวะแท้งนะคะ สอง ภาวะที่มีความพิการแต่กำเนิดของทารกนะคะโดยเกิดจากอะไรก็เกิดจากว่าตัวน้ำตาลอ่ะมันเป็นลักษณะของเทอราโจเจนเนี่ยก็คือน้ำตาลคือยาพิษ น้ำตาลมันก็จะทำให้เกิดความผิดปกติของโครงสร้างของทารกในครรภ์นะคะ ความผิดปกติที่เจอบ่อยที่สุดคืออะไรก็คือเรื่องหัวใจนะคะ และการที่คุณแม่ได้รับประทานโฟลิกแอซิดมาตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์เนี่ยก็จะสามารถลดการเกิด ภาวะหัวใจผิดปกติลงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาม ก็คือภาวะการเจริญเติบโตช้า <coughs> ในทารกในครรภ์นะคะ สี่ ก็คือภาวะที่มี ตัวใหญ่ ภาวะที่ทารกเนี่ยตัวใหญ่กว่าเกณฑ์ เราตัดที่เท่าไหร่ก็คือตัดที่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอายุครรภ์นั้นๆนะคะ โดยตัวนี้มันจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการคลอดติดไหลด้วย ดังนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณแม่ที่เป็น overt ดี เอ็ม เนี่ยจะมี เอ่อความเสี่ยงต่อการต้องผ่าตัดคลอดเนี่ยมากกว่าหญิงตั้งครรภ์ทั่วไปนะคะและนอกจากนี้ก็คือจะเกิดการบาดเจ็บต่อทารกได้ในระหว่างการคลอดนะคะ ทีนี้ผลต่อทารกแรกคลอดล่ะมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีได้แก่เรื่อง ทารกเนี่ยมีน้ำตาลต่ำนะคะ แล้วก็ทารกเนี่ยมีภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำนะคะ แล้วก็ภาวะที่ทารกหายใจลำบากแรกคลอดนะคะ นอกจากนี้ในทารกที่แม่เป็น overt ดี เอ็ม แล้วก็มีภาวะการเกิดการเจริญเติบโตช้าในในตั้งแต่ในครรภ์นะก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเมตาบอลิกซินโดรมในระยะยาวของทารกคนนั้นๆด้วยนะคะ แล้วก็ทารกที่คุณทั้งคุณพ่อและคุณแม่เลยเป็นเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยคุณลูกก็มีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ลูกเราเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นเบาเป็นเบาหวานเนี่ยเราก็จะต้อง ปฏิบัติตัวให้ดีนะคะ กินน้ำตาลน้อยๆลงหน่อยนะคะ พวกโกโก้ พวกเค้กเนี่ย เป๊ปซี่เนี่ยเข้าใจว่าเป็นอาหารที่ชอบ หมอก็ชอบ แต่ว่าก็ต้องลดน้อยๆลงหน่อยนะคะ เพื่อลูกของเราด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปก็คือการปฏิบัติตัวสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่เป็น Overt ดี เอ็ม นะคะ หมอก็จะแนะนำให้รับประทานเป็นอาหาร สาม มื้อ แล้วก็ สาม snack snack ก็คือเป็น เป็นอาหารที่เป็นแบบอาหารทานเล่นนะคะ สาม มื้อต่อวันนะคะ แล้วก็แนะนำให้กินเป็นแบบมื้อเล็กๆน้อยๆ มากกว่ากินอาหารแบบมื้อใหญ่ฮวบไปเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ควรจะกินอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตน้อยๆหน่อยนะคะอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกอาหารจำพวกแป้งค่ะ เพราะว่าแป้งเนี่ยมันก็จะไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในที่สุดนะคะ เน้นอาหารอะไร เน้นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงๆนะคะ พวกผักนะคะ พวกผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ เช่นแก้วมังกรนะคะ ในหนังสือตำราแพทย์ที่แนะนำนั้นก็จะแนะนำเป็นถั่วลันเตานะคะ ทั้งวันเนี่ยก็ควรจะกินคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณแม่ที่เป็น Overt ดี เอ็ม เนี่ยก็จะแบ่งอาหารต่อวันเนี่ยจะเป็นสัดส่วนอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตต่อโปรตีนต่อไขมัน โดยสัดส่วนจะเป็น ห้าสิบห้า ต่อ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ สำหรับคุณแม่ที่ บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ ปกติ เดี๋ยวหมอจะพูดเรื่อง บี เอ็ม ไอ ทีหลังนะคะ บี เอ็ม ไอ ปกติเนี่ยก็จะแนะนำให้ได้รับพลังงานต่อวัน สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลแคล per กิโล per day นะคะ แต่ว่าถ้าคุณแม่ที่ บี เอ็ม ไอ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ กิโลกรัม per เมตร square เนี่ยก็จะแนะนำให้กิน กิน อาหารที่มีแคลอรี่แค่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ กิโลแคล per กิโล per day นะคะ โทษนะคะคุณแม่เดี๋ยวขอชาร์จแบตก่อนแบตมันจะหมดแล้ว ปึ๊บ โอเค ทีนี้เรื่องการออกกำลังกายนะคะ คุณแม่ที่เป็น Overt ดี เอ็ม ทุกคนเนี่ย ควรจะออกกำลังกายหลังอาหารทุกมื้อนะคะ ควรจะเดินหลังอาหารเนี่ย สิบถึงสิบห้า นาทีเดินย่อยให้อาหารมันย่อยได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ควรจะออกกำลังกายทุกวันเป็นออกกำลังกายระดับปานกลางนะคะ สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ แล้วก็หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะคะ ก็จะทำให้เบาหวานเนี่ยควบคุมได้ดีขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้คุณแม่หลายคนก็ถามหมอมาทางหลังไมค์ ว่าหนูควรจะเพิ่มน้ำหนักเท่าไหร่ดีคะ ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ที่จะต้องเพิ่ม สิบถึงสิบสอง กิโลกรัมต่อการตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักตัวไม่เท่ากันถูกไหมคะ เราจะต้องรู้ บี เอ็ม ไอ ของเราก่อนว่า บี เอ็ม ไอ ของเราเนี่ยเท่าไหร่ บี เอ็ม ไอ คืออะไร บี เอ็ม ไอ หรือว่า ดัชนีมวลกายเนี่ยคิดยังไงก็คือคิด จากน้ำหนักก่อนการตั้งครรภ์นะคะ เป็นกิโลกรัม หารด้วย ส่วนสูงของเราเป็นเมตร ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็นตัว บี เอ็ม ไอ ออกมา บี เอ็ม ไอ ของคนไทยเนี่ย ปกติเนี่ยไม่ควรจะเกิน ยี่สิบสาม นะคะ กิโลกรัม per เมตร square นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของทางยุโรปเนี่ยเขาจะตัดที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือถ้าเกิน ยี่สิบห้า เนี่ยถือว่า overweight หรือว่าอ้วนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณแม่คิดออกมาแล้วแล้ว บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า เนี่ยถือว่า underweight หรือว่าน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ก็ควรจะเพิ่มน้ำหนักตลอดการตั้งครรภ์เยอะๆหน่อย สิบสองจุดเจ็ด กิโลกรัมถึง สิบแปด กิโลกรัมตลอดการตั้งครรภ์ แต่ว่าถ้าเกิดว่า บี เอ็ม ไอ อยู่ในช่วง normal weight หรือว่าปกติเนี่ย สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กิโลกรัม per เมตร square เนี่ยก็ควรจะเพิ่มน้ำหนักอยู่ที่ สิบสาม สิบเอ็ดจุดสาม ถึง สิบห้าจุดแปด กิโลกรัมตลอดการตั้งครรภ์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคุณแม่ที่ overweight หรือว่า บี เอ็ม ไอ อยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กิโลกรัม per เมตร square เนี่ยก็จะเพิ่มน้ำหนักไม่ต้องเยอะมากนะคะ แค่ หกถึงสิบเอ็ด กิโลกรัมตลอดการตั้งครรภ์ก็พอ ส่วนคุณแม่ที่เป็น obese นะคะ หรือว่า บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบ กิโลกรัม per เมตร square เนี่ยก็เพิ่มน้ำหนักน้อยๆก็พอค่ะ แค่ ห้าถึงเก้า กิโลกรัมตลอดการตั้งครรภ์เท่านั้นนะคะคุณแม่